ขุนแผนอุ้มไก่ ประทับพลายกุมารลงกรุ เนื้อดินศิลาปราสาท หลวงปู่สวงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขุนแผนอุ้มไก่ประทับพลายกุมารรุ่นนี้ทำจากดินปราสาทของออกที่วัดภูตะแบงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลวงปู่สวงปลุกเสกที่วัดภูตะแบง ฝั่งเขมร พระขุนแผนรุ่นนี้ด้านหน้าจะเป็นพระขุนแผนอุ้มไก่ด้านล่าง มีกุมารนอนอยู่ ส่วนด้านหลังเป็นแม่พิมพ์ที่ปั๊มลงเป็นตัวหนังสือไทยว่าหลวงตาบวัดภูตะแบงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีลูกศิษย์คนไทยที่เคารพและนับถือหลวงปู่สวง ได้สร้างพระขุนแผนอุ้มไก่รุ่นนี้ และนำพระไปให้หลวงปู่สวงปลุกเสกและบรรจุลงกรุที่วัดภูตะแบง ขณะที่หลวงปู่สวงจำพรรษาอยู่ที่วัดภูตะแบง หลวงปู่สวงท่านได้ทำการปลุกเสกพระขุนแผนรุ่นนี้ อยู่หลายครั้ง ดังนั้นพระขุนแผนอุ้มไก่ประทับพลายกุมารรุ่นนี้ จึงมีพุทธานุภาพสูงมาก อีกทั้งยังมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้าน เมต อามหาเสน ค้าขายโชคลาภ และเสี่ยงโชคการพนัน ถึงขนาดเล่าขานกันว่า บ่อนเขมรห้ามนำเข้าพระขุนแผนอุ้มไก่รุ่นนี้ มีประสบการณ์มากหลายด้าน ถ้าท่านทำธุรกิจการค้าขายมีติดตัวไว้สักองค์ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน หลวงตาเบาะ วัดภูตะแบง จังหวัดศรีสะเกษ ปี สองห้าหนึ่งเก้า ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงตาเบาะสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงตาเบาะว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงตาเบาะต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงตาเบาะปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไปพุทธคุณว่ากันว่าเมื่อพกพาติดตัวจะเป็นเสน่ห์และมหาอำนาจอย่างมากตบะเดชะ บุญบารมีวาสนา ต่อชะตา ชีวิตให้แก่ผู้ครอบครองบูชา ทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขในทุกๆด้าน เป็นเครื่องรางอาถรรพ์หนุนดวงชะตาคนดวงตก ได้เป็นอย่างดี ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินลงปลุกเสกเองณวัดภูตะแบง หลวงตาเบาะและเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นอธิษฐานจิตครั้งใหญ่ก่อน ที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดขุนแผนแห่งโชคลาภ และนิรันตรายที่พิเศษสุดคือ หลวงตาเบาะและเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสก กำกับคาถาให้โดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ ปรารถนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ เมตตาสูงสุขประสบการณ์โชคลาภ ไม่เป็นรองใคร คาถาพระขุนแผน โอมนะโม พุทธายะ พุทธทัง สรติ ชนาพหูชนะเอหิ